ไปกินหม่าล่ากับแก๊งรุ่นสองเมื่อวานเลยค่ะเมื่อคืนน้องจริงๆน้องจินน่าและพระแพง มาต้มหม่าล่ากันประมาณห้าทุ่ม แล้วแบบกลิ่นคือหอมมากแล้วแบบน้องก็เรียกมาชิมแต่แบบตอนนั้นน้องกำลังต้มน้ำซุปอยู่แบบว่าน้องยังไม่ได้ใส่เส้นยังไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยก็แบบเรียกตอนนั้นมีหน้าพี่ลีนาพันธ์ยังนั่งอยู่ข้างล่างไงนั่งเมามอยหอยสังกันตามภาษา หญิงสาว <laughs> ใช่แล้วแบบน้องๆก็ลงมาอาบน้ำอะไรกันหมดแล้วนะก็ลงมาทำกับข้าวกินก็คือทำซุปหม่าล่าแล้วก็เรียกเราไปชิม แล้วก็ไปชิมอุ้ยอร่อย แต่ว่าคือน้องอ่ะแช่เส้นนะทุกคนแช่เส้นมันเทศอ่ะแบบไว้ในถังถังแบบถังพลาสติกอันใหญ่มากคือแบบ ไม่ได้เล่นๆอ่ะคือน้องเขาทำกินกันจริงจังมากเลยก็แบบโอ้ยแต่แบบเมื่อคืนมันดึกแล้วไงนี่ก็แบบโอ้ยโอกาสหน้าเดี๋ยวพี่จะมาร่วมตีด้วยแต่วันนี้แบบเมื่อวานก็ได้ชิมได้ชิมน้ำซุปแบบอร่อยอร่อยแต่หน้าแบบรู้สึกว่าน้ำซุปสีเหมือนอันนี้เลยอะเหมือนน้ำเงี้ยวอะทุกคนสีเหมือนน้ำเงี้ยวแบบเป็นออกแดงๆดำๆน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ย น่าก็เลยบอกน้องว่าทำไมรสชาติเหมือนน้ำเงี้ยวที่ใส่ผงหม่าล่า <laughs> แต่วันหลังต้อง ลงมาร่วมตี้ให้ได้นะคะเมื่อวานได้กินแค่น้ำซุป <laughs> นี่น่าริซึมไม่หรอกคือน้องยังทำไม่เสร็จด้วยไงเมื่อวานอะแบบห้าทุ่มแล้วอะแล้วกำลังจะขึ้นห้องกันแล้วอะไรเงี้ยแบบน้องยังทำไม่เสร็จก็แบบถ้าอยู่รอกินก็คงแบบดึกแน่ๆแล้วถ้ากินพวกอะไรเผ็ดๆตอนดึกก็แบบไม่ค่อยดีตอนกลางคืนเวลานอนมันจะนอนไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพี่จะมาร่วมตีด้วยนะเด็กๆอะไรอย่างงี้ สหายสายดึกจริง